เทคนิคการเล่นลูกเสริมนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการเล่นลูกสร้อยนะครับ ของลายพิณลายแคนเนาะมันจะเป็นการใช้เทคนิค นะครับ เล็กๆน้อยๆสอดแทรกเข้าไป ใน ทำนองหรือตัวโน้ตที่เราดีด โดยที่ มันจะไม่ใช่ตัวโน้ตหลัก ของ ของทำนองเพลงนะครับ หรือว่าทำนองหลักมีอาจจะมี ลาซอนมีลานะครับ แต่ ถ้าเราใส่ลูกสร้อยเข้าไปนะครับ เราก็จะเสริมตัวโน้ตเข้าไป หนึ่งถึงสอง ตัว หรืออาจจะเสริมเทคนิคการดีด เข้าไปนะครับ ประโยชน์ของการเล่นลูกสร้อยหรือว่าลูกเสริมนะครับ ก็คือ หลักๆแล้วก็ทำให้การ ดีด พิณนะครับ การดีดพิณมีความ ไพเราะมากขึ้นนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่เล่นตัวโน้ตพื้นฐานนะครับ แล้วก็เล่นตัวโน้ต พื้นฐานผ่านการกลอนะครับ แล้วก็ใส่เทคนิคเข้าไปนะครับ ตามลำดับขั้นเนาะลองตั้งใจฟังดูนะครับว่า ตั้งแต่ระดับแรกของการเล่นนะครับ ไปจนถึง การเล่นในในในแบบท้ายสุดนะครับ ลองฟังดูว่า ท่านรู้สึกว่า แบบไหนมีความ ไพเราะมากกว่ากันนะครับเรา จะเล่นเป็นแบบ ปกติตัวโน้ตปกตินะครับลำดับที่สองก็คือการกลอลำดับที่สามก็คือการใช้ลูกสร้อยเข้าไปนะครับแล้วส่วนลำดับที่สี่ก็ ก็เพิ่มนะครับเพิ่มลูกสร้อยหรือว่าลูกเสริมเข้าไปเพื่อที่จะให้ ลายพิณนะครับมีมิติดูมีมิติดูมีชีวิตชีวานะครับดูมีเสียงที่ พลอยไพเราะกังวานมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคของการเล่นลูกสร้อยเราสามารถที่จะ เพิ่มตัวโน้ตนะครับหรือเพิ่มเสียงหรือเพิ่มเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการกลอการสไลด์นะครับ การด้นนะครับการด้นเสียง มาใช้ได้นะครับมาใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับตามจินตนาการที่เราสามารถที่จะใช้ได้เนาะ การเล่นเสียงที่เป็นโทนเดียวกันนะครับเช่น สมมุติเราดีด เสียงลานะครับเราดีดเสียงลาแล้วเราเราตั้งพิณเป็น A minor นะครับสมมุติเราดีดเสียงลา เสียงเล็กนะครับหรือว่าเสียงสูงนะครับเราสามารถที่จะ ดีดสายกลางนะครับดีดสายกลางซึ่งเป็นสายคู่เสียงลาเสียงลาตัวเดียวกันนะครับ อ่านะครับนะครับเทคนิคการเล่นสายควบเพื่อที่จะให้ ตัวพิณนะครับดูมีความ หนาของเสียงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูเป็นคอร์ดนะครับคอร์ดมากยิ่งขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการกลอง่ายๆนะครับมันก็จะทำให้การดีดพิณไพเราะขึ้นนะครับ ลองนำเทคนิค ที่ผมแนะนำนะครับไปปรับใช้กับลายพิณของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ กลอนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นสายคู่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเสียงคู่นะครับ อลองนำไปปรับใช้นะครับแล้วการดีดพิณของทุกท่านจะดีดพิณได้ไพเราะขึ้นครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ